อืม ที่พวกคุณนี่ยังรู้สึกนะ ว่าตัวเองยอมพลีตัวให้คนด่า เพื่อที่จะให้หลายครอบครัวได้มีที่ยังชีพ มีอาหารการกิน แต่คุณเคยยอมรับไหมว่าคุณได้อาศัยความตายของหลานตัวเองเนี่ย มาเรียกร้องความสงสาร ให้คนมาช่วยเหลือ คุณได้คิดไหมว่า เพราะว่าคุณตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าหลานตัวเอง คุณถึงได้มีทุกวันนี้ ไม่ใช่คุณหรอกที่ให้คนพวกนั้นเขาด่าแล้วเขาได้กิน แต่เป็นเพราะมีเด็กคนหนึ่งตายหลานคุณตายแล้วคุณกับสามีถูกกล่าวหาว่าเป็นจำเลยในคดีนี้ มันถึงเกิดมีเรื่องนี้ขึ้นมา คุณเอาความน่าสงสาร เอาความที่ตกเป็นจำเลยเนี่ย มาเรียกร้องความสนใจ มาสร้างนั่นสร้างนี่ คุณถึงได้มีทุกวันนี้ คุณถึงได้มีชื่อเสียงให้คนเขาด่าเพื่อที่จะไปเลี้ยงอีกต่อหนึ่ง ทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ มันไม่ได้เริ่มจากคุณ แต่มันเริ่มจากมีเด็กคนหนึ่งเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ คุณเคยคิดบ้างไหม เพราะคุณคิดอย่างนี้บาทหนึ่งก็เงิน คุณปล่อยให้คนอื่นด่า คุณบอกคุณปล่อยให้คนอื่นด่าเพราะได้บุญ ได้ช่วยเหลือครอบครัวคนอื่นเขาให้มีกิน เพราะแบบนี้ใช่ไหม คุณถึงปล่อยให้มุนีกาลาเต้จิกหัวด่าแม่คุณน่ะ โดยที่คุณไม่พูดอะไรเลย เพราะคุณคิดว่านั่นเป็นทางเลี้ยง ไอ้ผู้ข้างไข่ข้างแคมมาไว้ให้มันอยู่เข้าข้างคุณ ยอมพลีให้แม่ตัวเองโดนด่าเนี่ยนะ คุณรู้ไหมว่ายายสมควรโดนด่าว่ายังไง คุณรู้หรือเปล่า คุณเคยได้ยินไหม คุณยังนั่งบอกว่า เขาทำถูกแล้ว เขาเป็นผู้หญิงสูงศักดิ์ คุณเอาอะไรมาคิดเนี่ยฮะ เพราะคุณเห็นแก่เงินไง บาทหนึ่งก็เงินไง คุณคิดแต่อย่างนี้ว่าคุณเป็นผู้ให้ แต่คุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณให้อะไรใครอะ นอกจากความหลอกลวงน่ะ แล้วคุณบอกว่ายูทูบเบอร์พวกเนี้ย เข้ามาแล้วเพื่อจะมาหวังหาผลประโยชน์ แล้วก็ไม่มีความจริงใจให้คุณ คุณถึงอยากให้เขาออกห่าง คุณถึงพยายามพูดให้เขาห่างออกไป ให้ไปไกลๆคุณ มันก็วิสแว็กซ่านั่นแหละค่ะ ก็คือมันฉันใดก็ฉันนั้น คุณรู้ไหมว่าทำไมทนายก็ถึงร่วมงานกับคุณไม่ได้ เพราะคุณโกหกเขา คุณไม่เคยพูดความจริง คุณพูดความจริงอะไรบ้าง วันแรกที่เจอกันน่ะ เขาถามตรงๆว่าใครเป็นคนให้ชันสูตรศพรอบสอง ผัวคุณรีบบอกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนให้ชันสูตร มันจริงที่ไหนอ่ะ ไม่จริง มันไม่ใช่ความจริงแล้วคุณไม่เคยบอกเลย และทั้งทีมงานหลงเชื่อคุณ ว่าคุณเนี่ยเป็นคนแนะนำเป็นคนบอกจริงๆ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ตำรวจเขาโทรมาหาแม่น้อง แล้วเขาก็บอกว่าจะจบแค่นี้จริงเหรอ ถ้าจะจบแค่นี้เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่มันสามารถพิสูจน์รอบสอง ชันสูตรรอบสองได้นะ จะทำไหม ทำให้ถึงที่สุดไหม พ่อแม่ก็ตัดสินใจเอาทำลุย เพียงแต่ว่าเขาขอร้องให้สามีคุณเป็นคนเอาศพมาชันสูตรรอบสอง คือตามตำรวจมาไม่ได้เอาศพมาหรอก คือให้ตามตำรวจมาเพราะต้องมีญาติมา ก็แค่นั้น แต่สามีคุณเอาไปพูดว่าคุณนั่นแหละเป็นตัวตั้งตัวตีต้นคิด เราถึงเชื่อกันว่าเออ ถ้าเขาเป็นต้นคิดจริงๆ เขาถ้าเขาเป็นคนทำเขาจะให้ชันสูตรรอบสอง ทำไมรอบแรกจบก็จบสิ ใช่ไหม คุณพูดความจริงอะไรบ้างอะ คุณบอกหรือเปล่าว่าคืนนั้นน่ะ สามีคุณออกจากบ้านน่ะ การกลางคืนอีกขึ้นเขาอีกทีไปทำอะไร อย่างที่คุณบอกกับนักข่าวว่าไปซ่อมท่อประปาน่ะ แล้วมันเลยกลายเป็นปัญหามาจนทุกวันนี้ ว่าตกลงคืนนั้นผัวคุณน่ะขึ้นไปบนเขาอีกรอบนึงน่ะ ขึ้นไปทำอะไรกันแน่ นี่แหละค่ะ คุณก็ไม่มีความจริงใจให้ใคร เขาถึงไม่อยากอยู่ข้างคุณไง แล้ววันๆคุณก็นั่งแต่ทวงบุญคุณแล้วมานั่งถากถางเยาะเย้ย ว่าคุณเนี่ยทำให้ลูกเมียเขามีกินมีใช้ คุณต่างหากที่มีกินมีใช้ทุกวันนี้ เพราะอาศัยความตายของหลานและทำตัวเองให้น่าสงสาร คุณเปิดรับบริจาคมาได้เงินล้านกว่าๆเนี่ย เงินมันไปไหนหมด คุณเอาไปสร้างพญานาคแค่แปดแสน เอ่อ หกเจ็ดแปดแสนราวๆเนี่ย มันยังเหลืออีกแปดแสนเงินอยู่ตรงไหน วันนี้มานั่งขายของอีก วันนี้มานั่งขอให้ทุกคนช่วยร่วมกันสร้างอีก วันนี้มาทำตัวน่าสงสารอีก เงินที่เหลือของปาริจิตไปไหน ถ้าคุณจริงใจคุณกล้าเปิดไหม ตั้งแต่ทำมาเนี่ย ตั้งแต่คุณพูดมาคุณอยู่มาเนี่ย คุณกล้าเปิดอะไรบ้างเนี่ย หึ ถามจริงๆคุณนี่มัน <laughs> เด่นคน จิตใจเป็นเดนคนจริงๆ คือคนธรรมดา คนเลวๆธรรมดาเขาก็คิดว่าเออ กูเลว กูก็เลว เพราะกูจำเป็นต้องเลวเนาะ แต่ไอ้คนเลวที่มันคิดว่า เอ้ย แต่กูดีนะ กูมีบารมี กูได้ช่วยคน กูดี กูเลิศ กูดีกว่าคนอื่นเนี่ย อันเนี้ยเดนคนค่ะ มันมีแต่พวกต่ำตมเดนคนเท่านั้นแหละถึงจะคิดอย่างนี้ได้ คิดดูให้ดีตัวเองทำอะไรลงไปไว้บ้าง คิดดูให้ดีตัวเองเคยพูดความจริง หรือเปล่า เคยพูดอะไรตรงๆได้ไหม คิดดูให้ดี ตัวเองเห็นแก่เงินที่จะจุนเจือ ไอ้พวกยูทูบเบอร์ข้างแคมข้างไข่ ปล่อยให้เขาจิกหัวแม่ตัวเองขนาดนั้นค่ะ คุณเป็นคนได้ยังไง คุณเป็นแม่คนได้ยังไง คุณพูดเองว่าคุณเกิดมาจากรูกระบอกเนี่ย คุณพูดได้ยังไง และทุกครั้งที่คุณพูดถึงแม่ คุณจะพูดว่าไม่ว่าแม่จะเป็นยังไง ไม่ว่าแม่จะเกลียดคุณยังไง เขาเคยบอกว่าเขาเกลียดคุณเหรอ มีแต่คุณนะพูดให้เขา สารเลว